สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยขี่รถหาร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลครับ
น้องบัวไปเส้นนี้เหรอมั้งเนาะ
เออ ก็สิฮอด อัน
พ่อหลับใจ
ก็สิฮอดอัน
นู่นเกือบตีสอง
อะไรนะ
เข้าหัวดังปวด
ครึ่ง
ก็จะถึง
อ๋อหมู่บ้านบอก
เอ่อ ตรงนี้คืออะไรวัดบ้านโคกสีเหลืองครับ
เออ
มาไล่ๆกันอาจารย์นักดนตรี
ไม่มีมารยาทเนี่ยเขา
เห็นไอ้รถ
ยาล่ะ
มันก็มันก็หัวเนี่ยนี่เสมอเนาะ
จอดนอนอยู่บนไอ้ทางด่วนที่ลำตะคองอ่ะ
พอกันคลิปหน้า
ไอ้รถตู้อ่ะ
เอาเหรอ
อ่า ชุดนั้นอ่ะจอดนอน
อะไรคุณปอเราไปเป็น
อ๋อ
เราเห็นตาเป็นหวังมัน
ตรงปั๊มทางหลวงอ่ะ
แต่ผม
ตาว่าหนู
ไม่ได้ขึ้นมาใช่ไหม
ผมผมยาวเลย
หัว
ได้ขึ้นทางด่วนลำตะคองหรือเปล่า
แล้วก็เห็นนะเห็นตา
ไม่ไม่
ลองขึ้นมา
ผมยิงยาวเลย
ครับพี่น้องครับ
เอโอ้สุดยอดครับ
อ่าตัวกับเมียคู่นี้คนละช่องเลยครับผม อ่า
ช่วงนี้ร้อนตังครับ ร้อนตังครับ
อ่า
เป็นพอกันใช่ว่าแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่แอดมินก่อนลงมาแล้วแอดมินตอนนี้ลงมาแล้ว
เพิ่นเฮาก็ตื่น
แอดมินถ่ายแอดมินให้ดู
เพิ่นเฮาก็ตื่นใจเย็น
มาแล้วพี่น้องค่ะแอดมินเฮา
บ่ฮู้ครับ
ห้องน้ำคือบ่ไปเขาวัด โอ้เขาโรงเรียนพูด
อันนี้หมอลำซิ่งตินี่แม่นบ่หมอลำซิ่งติ
ม่วยม่วย
เอามวย
วัดโคกสีเรือง
เอาบ่
แม่นบ่น้อเนาะบ่แม่นตัวเราไปเมืองอั่น อั่นคนบ่
ตัวขอไปเบิ่งไฟอีกเนาะ
ดีติหรือจั่งใดนี่ครับมื้อนี้เราเล่นอยู่ บ้านโคกสีเหลียงครับ วัดโคกสีเหลียงงานฉลองศาลาไม้สัก
งานอยู่ใส่ก่อนนะจือบ่ได้พ่อบ่ได้
บ้านโคกสีเหลียงครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
พอกันใช้ไปสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ว่าเรามาถ่ายหน้างานก่อนครับ
เฮ้ยมีห้องน้ำอยู่แต่ว่ามีห้องเดียวแม่นเตียงสังกะสีพูน
เออห้องห้องน้ำก็ดีดีครับ ดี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 ครับ
ไม่ห้องน้ำน่ะ
ห้องน้ำดีอยู่
ห้องน้ำอยู่
อันนี้เป็นเวทีมวยเมื่อคืนนี่มีแสดงมวยแล้วก็มีหมอลำอะไร มีหมอลำไหมเมื่อคืน
ไม่มีมวย
เอาเหรอ
มวย
มีแต่มวย
นี่ไง
เมื่อคืนเขามีอะไรคะ
ฮะ
เมื่อคืนเขามีอะไร
เวทีมวยสองคนเขาจะตั้งเวทีเขาเองต่อยกันอ่ะ เออ
เสียดายนะเขาเก็บก่อน
เออว่าจะ
เขาเก็บก่อน
แมน
เขาต่อยกันแล้วหลังท่านเมื่อวาน
ว่าจะให้เองสองคนตีกันอยู่เลย
เขาเก็บก่อนไหม
เก็บก่อนเถอะ
เปรียบ เอาเท่าไหร่ดีสามพันกับสองพันห้า
ขออยู่ฟังแดงด้วยขออยู่ฟังแดง
หลังหลังเวทีตรงนู่นใช่ไหม
ไม่รู้ดิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเวทีหน้าหันมานี่แล้ว
เออ
เยื้องออกไปนี่แล้ว
หมอลำหมอลำกันที่จังสิได้ใส่
มีก๋วยเตี๋ยวแหละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวแหละ
เปิดระบอกไปเจียว
เนี่ย
เดี๋ยวไปจอดนอนโรงเรียน
เออไป
รีสอร์ทแถวนี้น่าจะไกล
มีอยู่ในบ้านไม่เห็นเหรอ
มีเหรอ
เป็นรีสอร์ทอะไรนี่แหละ
ให้หายเขา
อยู่ในบ้าน
ถ้าไกลเกินจากสิบโลก็ไม่เอาขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมา
เออ อยู่ในบ้านนี่แหละ
อยู่ใน
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละ
เหรอ
เห็นอยู่
มันจะไปเต็มปะล่ะ
มา ฮะ
มันจะเต็มปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้จะไม่นอน หลังจากนี้จะไม่นอนรีสอร์ทแล้วครับ เราจะเราจะนอนหน้างานทุกงานแล้ว
อ้าวบางที ก็ต้องนอนแล้วบางที
ไม่ถ้ามันไม่มีที่นอนจริง ๆ อ่ะ
เออบางทีมันมัน
จะถึงจะถึงจะไปนอน
มันแต่ตอนนี้ไม่นอนหรอกนี่ก็อยู่แต่หน้างานเพราะว่าอะไรเราเรา
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง
ช่วงนี้จะเอาคลิปอย่างเดียวครับ เออ ถ่ายคลิปอย่างเดียว
นี่แหละ
อัปเดตหน้างานอย่างเดียว
ตอนนี้ออกมาจากนู่นเกือบตีสองกว่านะครับผม
เพิ่งถึง
ไม่ได้จอดเลยออกมาตีสองกว่า
ผมออกมาเที่ยงคืนครึ่ง มาถึงประมาณแปดโมง
ออกมาตีสองกว่ามาถึงเนี่ย
แล้วก็ขับรถเล่นหลงทางประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้ยพาเข้ามาซอยเล็กซอยน้อยมาเรื่อยเปื่อย
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
มาเลาะโค้งซ้ายโค้งขวาปากทางลุงลูกรังมาเรื่อยเปื่อยเลย
<laughs>
ใช่ปะ
ใช่ใช่
น่าจะมาทางเดียว
ทางเดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาคุยคุยสิไทยบรรยากาศคุยคุยกัน
ไปเอ้ยแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอะไรอ่ะ
ล้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะเด็กน้อย
ล่วงล่วงน้ำหักดิรถหักก็ดิ
ไปไปไปซอยเพิ่นเนี่ย
ไม่ยังนั่น
รถมันอันหัก โอ้ รถน้ำมันไหลน้องเป็นจั่งใดเนี่ยล่ะ เออ เอาปลอดภัยแล้วล่ะ โอ้ยเนาะตกใจเบิด เออ อันตรายครับเพราะไอ้แต่ว่า เพิ่นอันนี้แล้วล่ะ อันนั้นก็จะเป็นโพสต์ครับพี่น้องครับ เอาอีก หนูหนูไปหาหยังได้กินปะซื้อไปกินเร็วๆ เออย่างมาเร็วๆถ้าติขี่รถไปพุ่นละร้านเขาว่ามีตำสั่งอยู่ไส
ถ้าเจ้าช่วงตามสั่งเอาหลันตาม สั่งไปดู
โอ๊ยร้อน
สี่สิบเจ็ดกิโล
จากนี้
ป๊าด
จากนี้ไป
ศูนย์มิตซู
โอ้ ไปศูนย์เลยติ
ไปไปเปลี่ยนอยู่ศูนย์
เขาศูนย์สิเฮ็ดหลายอย่าง
แต่ว่า โอ้
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มันให้พร้อม
อืม
เออแม่นอยู่ดอก
ของเราบ่ทันได้เปลี่ยนเดะ ไกลมาโดนแล้ว
เอ้าห้องบ่ทันเปลี่ยนติ
แม่น
นั่น
พอรถมันแล่นมันไกลมันเป็นหมื่นบ่ล่ะมั้งคิดว่า
แม่น เออ
เบิดแน่นอนล่ะ ขนาดผมเข้าไปเล่นเล่นหนึ่งเจ็ดพันแปดพันล่ะ
เออ แม่นอยู่ดอก
เนี่ยสี่ห้าเดือนแล้วบ่เข้าศูนย์จักเทื่อ
ป๊าด
ป๊าด
แข็งแกร่งอยู่
อืม
แข็งแกร่งอยู่
มื้อนี้เตรียมตัวเลยมื้อนี้
เตรียมตัวเลยว่าซั่นว่า ไปคนเดียวเพราะเราอีกคนหนึ่งเลานอนอยู่พู้นล่ะ
เลานวดอยู่
บ่เลากำลังปิ้งไก่อยู่เดะล่ะ
มาแล้ว
ไปว่างหนึ่งหั้น
เอ้า
บ่
เลาคือมีไก่ปิ้ง
จักแหล้ว สิไปรู้ติเห็นแต่ปิ้งไก่พลิกหน้าพลิกหลังกับบักเงาะอยู่นั่น
เอาติ โอ้มันแนมบ่เห็นเลา
แม่นแหล้วเจ้าของอยู่เทิงรถ ลงรถสิได้ไหนล่ะ
น้ำมะพร้าวอ้ายขายยังแหน่มื้อนี้
แต่จักหน่อย มันขายแล้ว
ขายแล้วบ่
แม่น มี มีอิหยังแหน่น่ะ ตำตีน
ฮะ
ตำยำอิหยัง ตำยั่ว ตำตีน เอ้า คือว่าจั่งซั้น
มื้อนั้นไปไสนี่
มื้ออื่นเราไปชัยภูมิ
เกษตรสมบูรณ์
จ้ะ
ชัยภูมิ
ไกลบ่วะ
ชัยภูมิเรียนในโรงเรียนเด้อมื้ออื่น
บ่รู้คือกัน
เบิ่งแล้วเขาเขียนว่าโรงเรียน
เออ
โรงเรียนหยังบ่รู้
กาเลนะ
เอ่อ เกษตรสมบูรณ์ แล้วก็โรงเรียนั
ต งพุทธังอภิปูชยามะ
ส่วนที่เหลือบ่รู้ พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
อิมินา สักกาเรนะ
ตื่นท้อง
ตัง
คืน
บ่
คืนคนบ่ปานหลายปานใดดอก
ทยามะ แต่ว่าคนเอาทิปให้ดีดี ขนาดคนน้อยน้อยอะ
อุ๊ยขนาดหนูอยู่ทางหน้าหนูก็ได้สองร้อยพู้นเดะ
เออ ได้ทิปดีดี
อั่น เขาเจ้าเหมือนว่าหัวแต่มาติดป้ายแหม ป้ายทางหน้าบ่มีเดะพ่อ
เมื่อคืนนักดนตรีได้ทิป ได้ทิปสี่ร้อยแปดสิบบาท
โอ้ คือเลิศแท้
คนละ
แม่น
เมื่อว่าเสมอ
คนละ คนละสี่ร้อยแปดสิบบาท เอาพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ。